น่นอน
ขอบคุณค่ะ
ใครดี
<laughs> เพราะว่าเราเรียนจบแล้ว
ใช่
ไหนเล่าหน่อยสิคะว่าอาการมันเป็นยังไงหลังเรียนจบแล้ว
อัดคลิปไว้ด้วยตอนกดส่ง
<laughs> หลังจากที่
assignment สุดท้ายอ่ะ
อุ้ย จริงเหรอ
เอาไหม <laughs> ไม่แต่ไม่ได้อัดหน้าเราอัดแค่ตอนกดส่งในเว็บอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มันเป็น assignment ที่เป็น thesis เลยไหมคะหรือว่า
ไม่ค่ะมันเป็นคล้ายๆกับวิชาโปรเจกต์ละค่ะมันก็กึ่งกึ่ง thesis นิดนึงคือเราต้องทำโปรเจกต์ให้กับมหาลัยจริงๆเลย
อ๋อ
ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าคอร์สของเรามันเป็น professional อะไรนะ
อ่ะให้น้องแนะนำตัวก่อน
ใช่ supply chain
ดีกว่า
ได้ได้โอเคงั้นเรามาเริ่มหนึ่งเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แนะนำตัวนะคะชื่อคอร์สเรียนแล้วก็มหาลัยที่เราเรียนค่ะ
ได้ค่ะ ก็ชื่อเมย์นะคะ เรียน Master of Supply Chain Innovation ค่ะ อยู่ที่ Swinburne University ค่ะ แล้วก็เมย์เรียนเป็นคณะที่อยู่ที่ Hawthorn นะคะ
อืมค่ะทำไมถึงเลือกเป็นมหาลัยนี้แล้วก็คอร์สนี้คะ
ก็ด้วยความที่ ที่บ้านเคยทำธุรกิจอยู่แล้วด้วยค่ะก็เลยสนใจด้านพวกแบบ business operation แล้วก็รู้สึกว่า supply chain จริงๆเนี่ยคนก็จะคิดถึงแค่แบบ logistics ซึ่งมันเป็นแค่แบบส่วนหนึ่งเล็กๆของคอร์สเองแต่ว่า supply chain อ่ะมันจะดูตั้งแต่ ต้นทาง supplier ไปจนถึงลูกค้าเลยอย่างเงี้ยค่ะคือครอบคลุมธุรกิจทั้งหมด แล้วก็เราสามารถเอาไป adapt กับอะไรก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นธุรกิจ product ก็ได้เป็นพวกแบบ service ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้ที่เหมือนต่อยอดแล้วก็เปิดกว้างให้กับอนาคตดีค่ะว่าแบบเออเราจะไปต่อที่ career ด้านไหนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนก่อนมาเรามี compare กับมหาลัยอื่นด้วยไหมคะแล้วก็สุดท้ายแล้วทำไมถึงเลือกที่ Swinburne เอ่ย
ก็มีดูของมหาลัยอื่นบ้างค่ะแต่ว่ามหาลัยอื่นเขาจะเหมือนแบบเน้นเจาะลึกไปด้านโลจิสติกมากกว่าอย่างที่บอกแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเหมือนแบบครอบคลุมมากกว่าแล้วก็ดูในแง่ของการกึ่งกึ่งบริหารในแง่มุมของแบบhigh level มากกว่าว่าดูธุรกิจภาพรวมอะไรเงี้ยค่ะวางแผน strategy business อย่างเงี้ยมันรู้สึก เป็นสิ่งที่เราอินมากกว่าด้วยแล้วก็ Swinburne ตอนนั้นเขามีทุนให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ทุนมา
อืมเราได้ทุน
ใช่ค่ะ
อืมโอเคค่ะแล้วก็จากที่เราดูนะจากรีวิวการเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่จากเมืองอะไรเงี้ยค่ะพอมาอยู่ที่เมลเบิร์นแล้วมันตามที่เราคิดแล้วก็ดูไหมไว้ไหมเอ่ยว่าเมืองเมลเบิร์นเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็เป็นตามที่คิดค่ะก็แบบว่าสี่ฤดูในหนึ่งวัน อาจจะไม่เหมือนที่คิดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแบบสี่ฤดูในหนึ่งนาทีไม่ใช่หนึ่งวัน
หนึ่งนาที
<laughs> คือมันแบบว่าเปลี่ยนตลอดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าภาพรวมก็ชอบเป็นเมืองที่แบบชิลๆคนจริงจังเรื่องกาแฟอะไรอย่างเงี้ย คาเฟ่เยอะ
แล้วก็อย่างการเรียนการสอนที่ Swinburne นะคะลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าการเรียนเป็นยังไงคุณครูเพื่อนแล้วก็การบ้านต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นของคณะอื่นเมย์ก็ไม่แน่ใจนะคะสไตล์อาจจะต่างกันแต่ว่าเท่าที่เมย์เรียนเนี่ยอาจารย์ส่วนใหญ่คือเขาจะ เน้นคุย discussion ในห้องมากกว่า คือการเรียนปอโทอ่ะมันจะไม่เหมือนกับปอตรีแล้วที่เหมือนอาจารย์มานั่งเปิดสไลด์แล้วก็ป้อนข้อมูลอะไรเงี้ยค่ะ คือเขาอ่ะจะให้เนื้อหาทั้งหมดอ่ะมาทาง online channel ของมหาลัยแล้ว มันจะเหมือนมีเป็นเว็บไซต์ที่เขาแบบ ให้มาเลยว่า week 1เราต้องเรียนอะไร week 2เราต้องเรียนอะไรเงี้ยค่ะเรามีหน้าที่ที่จะต้องเหมือนศึกษาไปก่อนแล้ว แล้วพอเข้าไปในห้องเรียนอ่ะอาจารย์เขาก็จะ discuss จากความรู้ที่เขาเหมือนโยนให้เราแล้วอันนั้นเลยเงี้ยค่ะ มันก็เลยรู้สึกสนุกกว่าแบบเราต้องตื่นตัวตลอดเวลาว่าแบบเขาจะทำอะไรนะอ่านมาหรือเปล่านะอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ไม่เสียเวลาดีอะค่ะมันรู้สึกมันได้แบบได้ความรู้เพิ่มแล้วก็เราอ่านมาแล้วอะเราสงสัยเราก็ถามได้เลยไม่ใช่ว่าเหมือนแบบรออาจารย์สอนในห้องแล้วก็ต้องแบบรอถามเพิ่มอีกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกสนุกกว่าแล้วก็ยิ่งเทอมหลังๆอะมันจะได้ทำงานที่ทำให้กับบริษัทจริงๆคือ มีเป็นแบบ business partner เจ้าของธุรกิจอะเขาเข้ามาในห้องเรียนด้วยเข้ามาดูเรา present งานด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นประสบการณ์ที่แบบเออได้ทำจริงๆไม่ใช่แค่แบบนั่งเรียนในห้องเฉยๆ
อืมแล้วเพื่อนเราอะคะเป็นยังไงบ้างเพื่อนเยอะไหมเพื่อนต่างชาติเพื่อน คนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้โชคดีค่ะรู้สึกว่าด้วยความที่เป็นปอโทด้วยอะเหมือนทุกคนมีความรับผิดชอบประมาณหนึ่งแล้วแบบเคยผ่านการเรียนการทำงานมาบ้างเงี้ยค่ะทุกคนก็ช่วยเหลือกันดีแล้วก็แบบน่ารักมากไม่มีใครห่วงความรู้เลยโดยเฉพาะคนที่เคยทำงานมาแล้วว่าเขาก็จะแบบเฮ้ยในงานฉันอะฉันเคยทำวิธีนี้นี่นี่นี่เราเอามาลองใช้กับการบ้านอันนี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเออมันได้ประโยชน์ได้แลกเป็นความรู้กัน แล้วก็ มีเพื่อน ต่างชาติเยอะเหมือนกันค่ะมีทั้ง มาจากฝั่งยุโรปก็มีมาจากเอเชียเราด้วยก็มีอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบว่าคุ้นเคยกันเพื่อนคนไทยก็เยอะมากๆแล้วก็จะแบบว่าสนิทกันไว
อืม มันเป็นข้อดีไหมคะของการที่เราได้เจอคนต่างชาติเยอะๆเลยเราว่าน่าจะดีกว่าที่เราจะเรียนในบ้านเราไหม
ใช่ค่ะเป็นข้อดีมากๆอย่างแรกคือมันก็แบบเปิด มุมมองให้มันกว้างมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็มีหลายๆอย่างที่เราไม่เคยรู้แบบจริงๆจังๆว่าเออบ้านเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะอย่างอาจจะเป็นเรื่องแบบ business ธุรกิจอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าแบบเออเขาบูมด้านนี้เหรอเขาถึงได้มาเรียนอันนี้แล้วเหมือนกับว่า อาจจะเป็นพวก culture อะไรต่างๆอย่างเงี้ยเราก็เหมือนได้ทำความรู้จักจากเจ้าของประเทศเขาจริงๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วก็น้องเมย์มีได้ทำงานที่นี่ไหมคะ
ทำค่ะ
ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าหางานยากไหมนานไหมแล้วก็ทำงานอะไร
ได้ค่ะก็เอาตั้งแต่ landing เลยก็เดินหาเป็นเหมือนพวกงาน
อืม
hospitality ก่อนอะไรเงี้ยค่ะแบบเพิ่งมาก็เอาแบบเบาๆก่อนอย่างเงี้ย
อืม
ก็เดินไปเจอร้านซูชิแถวแถวมหาลัยเขาเพิ่งกำลังจะเปิดตอนนั้นนะคะก็เลยลองเดินเข้าไปถามเลยว่าแบบ Hi จ้างคนไหมตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว ก็กลายเป็นว่า ที่จริงเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจจะจ้างเพิ่มแต่พอเราเข้าไปทักทายแล้วเหมือนมันคุยถูกคออะเขาก็เลยตัดสินใจจ้างอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นข้อดีของที่นี่ว่าแบบ ถ้าเรากล้าพูดกล้าคุยกล้านำเสนอตัวเองพกเรซูเม่ไว้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเดินไปช้อปปิ้งอะไรใดๆก็ตามอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าช่วยเราได้จริงๆแล้วก็ทำให้แบบไม่ได้หางานยากขนาดนั้นแต่ยอมรับว่าถ้าสมัครออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างยาก เปอร์เซ็นต์การได้รับการติดต่อกลับมาแค่ phone interview เงี้ยก็คือยังน้อยเลย แต่ถ้าเราเดินเข้าไปอย่างเงี้ยได้คุยกับเจ้าของร้านได้คุยกับคนในร้านเลยอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่า ใช่ค่ะ
ดังนั้นคนส่วนใหญ่ก็เลยจะสามารถถือ CV เข้าไปสมัครงานได้เลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะสิ่งที่แย่ที่สุดเขาแค่ตอบว่า no แค่นั้นเองก็แบบเออยังไม่รับซึ่งมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเผลอๆถ้าร้านเขาแบบน่ารักเขาก็เก็บเรซูเม่เราไว้แล้วแบบหลังจากนั้น4-5เดือนมีติดต่อมาจริงๆนะนี่ก็แบบว่าอ๋อได้งานอื่นแล้วค่ะแต่ก็ขอบคุณที่ยังแบบนึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
อืม มีทำงานที่เป็นพวกด้าน professional ด้วยนะคะก็คือตอนอยู่ที่ไทยเคยเป็นเลขาใน law firm มาอย่างเงี้ยค่ะเป็นเลขาผู้บริหารพอมาอยู่ที่เนี่ยมี summer หนึ่งก็ได้โอกาสไปเป็นเลขาผู้บริหารในบริษัทที่นี่เหมือนกัน
อืม
ใช่ก็ได้ทำงานกับคนออสเตรเลียซะส่วนใหญ่ในบริษัทก็จะมีคนต่างชาติด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคน local ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบลองทั้งแบบ hospitality ทั้ง professional อย่างเงี้ยเราก็เออได้ลองหลายๆแบบ
อืมมี culture shock ในการทำงานไหมคะของที่นี่กับบ้านเรา
มีค่ะ คือเขาไล่กลับบ้านตลอดเวลาแบบว่า4 โมงแล้วอยู่ทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะค่อนข้างแบบว่าตรงต่อเวลาแล้วก็ work life balance มากๆคือถ้าเขาเห็นเราอยู่ที่เราเลิกงาน4 โมงเงี้ยค่ะถ้าเขาเห็นเราอยู่4 โมง15 นาทีเขาก็จะเริ่มถามแล้วทำอะไรอยู่ทำไมยังไม่กลับปิดคอมได้แล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีเนอะใช่ค่ะเพราะว่าที่ไทยเราถึงแม้จะไม่ได้ทำงานหนักมากแต่ว่าการอยู่หลังเลิกงานพูดคุยกันต่อหรือว่า นั่งเคลียร์งานนิดๆหน่อยๆมันก็เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยค่ะแต่สำหรับเขาอะคือ4
อืม
โมงทุกคนหายไปแล้วจริงๆ ใช่ค่ะ
ดีมากเลยค่ะแล้วก็อย่างช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเวลาว่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่น้องเมย์ไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรแนะนำได้เลยไหมคะ
ก็เป็นเมลเบิร์นเนอะก็จะไปคาเฟ่ เรื่อยๆค่ะทุกวันเนี้ยอยู่มา2 ปีก็ยังไปลองไม่หมดเพราะว่าบางทีเราก็แบบไปซ้ำที่เดิมเงี้ยพอมีเวลาก็ดันแบบไปซ้ำที่เดิมไม่ได้ลองที่ใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีที่ที่แบบชอบอยู่
อืม มีที่ไหนบ้างคะ
ใน CBD ก็จะมีโทริที่เป็น ร้านคาเฟ่ญี่ปุ่นเนี้ยค่ะ แล้วก็ที่ชอบมากๆคืออยู่พารานชื่อโทนคอฟฟี่ เจ้าของเนี่ยเขาเป็นแชมป์บาริสต้าด้วยนะคะ latte art champion อะไรเงี้ยค่ะน่ารักเจ้าของใจดีแล้วก็บรรยากาศแบบดีกาแฟก็คืออร่อยตลอดเนี่ยค่ะ
มันมีเมนูฮิตของที่นี่ไหมคะ
ไม่น่านะคะแต่แค่ว่าเรื่องกาแฟอะคือเขาจริงจังมากๆเพราะว่าอีกงานพาร์ทไทม์ที่เมย์ทำคือเมย์ก็เป็นบาริสต้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะถึงได้รู้ว่าเออลูกค้าเราอะเข้ามาสั่งกาแฟแบบวันละห้าเวลา
อืม
สามครั้งห้าครั้งมาจนแบบว่าเราไม่ได้ทำให้คนนี้ไปแล้วหรออะไรเงี้ยเหมือนแบบภาพหลอนนะแบบฉันทำให้เธอไปแล้วแก้วหนึ่งเขาแบบใช่นี่แก้วที่สี่อย่างเงี้ยค่ะนี่ก็แบบ
แล้วสั่งเมนูเดิม
โอเคเมนูเดิมแล้วเราเห็นหน้าปุ๊บเรารู้เลยว่าเราต้องทำเมนูอะไร
ก็คือสี่ห้าแก้วเรื่องปกติ
ใช่แบบ เขาจริงจังมากใช่แล้วแก้วใหญ่นะไม่ใช่แบบ small นะ
ว้าว
ใช่หรือเขาแอบเอาไปแบ่งคนอื่นก็ไม่รู้ ใช่ค่ะแต่เราก็จะทำแบบอันเดิมตลอดอืม
อืมแล้วอย่างร้านอาหารล่ะคะ
ร้านอาหารเหรอคะ
มีแนะนำไหมคะ ปกติทำกินเองที่บ้านหรือว่าออกมากินข้างนอก
ส่วนใหญ่ก็ทำกินเองที่บ้านแต่ว่าถ้าออกไปกินข้างนอกก็จะแบบ random เนี่ยค่ะยังไม่ได้แบบมีที่ไหนที่ชอบเป็นพิเศษ แต่ก็จะมีร้าน ข้าวหมูทอด แบบ คล้ายๆพวกหมูชุบแป้งทอดหนาๆเหมือนบ้านเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีร้านที่อยู่ตรงข้ามโทนคอฟฟี่เนี่ยแหละเหมือนกินกาแฟเสร็จก็ข้ามไปกินข้าวต่อก็จะเป็นร้านที่แบบค่อนข้าง enjoy ที่สุดค่ะ
แล้วก็มีอะไรฝากสำหรับคนที่จะมาเรียนที่เมลเบิร์นไหมคะ
ก็ถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกกับการสภาพอากาศแปรปรวนเนี่ยก็อยากจะให้ลอง explore เมืองอื่นดูด้วยนะคะแต่ถ้าแบบ enjoy ชอบอากาศเย็นบ้างแบบมีฤดูใบไม้ร่วงใบไม้ผลิหน้าร้อนก็แบบเออ summer จริงๆอะค่ะก็มาลองได้นะคะแล้วก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างชิลๆคนใจดีมากๆค่ะเหมือนเมย์เดินสวนกับคนแปลกหน้าตามถนนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดบังเอิญสบตายิ้มให้กันอะคือก็ทักทายกันเหมือนรู้จักกันเลยนะก็แบบ Hi how are you แล้วก็ยิ้มเดินจากไปก็คือแบบค่อนข้างโอเคอย่างเงี้ยค่ะตอนมาแรกๆเคยยืนอยู่ข้างถนนเกือบโดนรถชนอย่างเงี้ยก็มีคนมาสะกิดบอกคือเขาก็แบบคนที่นี่น่ารักจริงๆแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างให้แบบไปเดินเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าความปลอดภัยของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะเดินไป การเดินทางทั้งกลางคืนก็เช้าอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะอยู่ที่area ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ใกล้ๆ Swinburne เนี้ยคือปลอดภัยมากๆเป็นย่านที่โอเคเลยค่ะแล้วก็ใน CBD ก็ยังไม่ค่อย ตั้งแต่อยู่มาก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะคะก็รู้สึกสบายใจอืม
อืมโอเคค่ะแล้วก็จะเป็นคำถามสุดท้ายค่ะว่าทำไมถึงต้องใช้บริการกับพี่ๆ One Education ค่ะ <chuckles>
เพราะพี่ๆ One Education น่ารักมากๆนะคะ ตอนนั้นเมย์ได้พี่สาคอยช่วยดูแลเอกสารให้นะคะก็ เราเหมือนได้เตรียมเอกสารพื้นฐานไว้แล้วแหละ แต่ว่าพอมีพี่สาช่วย recheck ให้อะมันก็อุ่นใจกว่าว่าทุกอย่างครบแน่นอนเนี่ยค่ะมีคนให้ feedback อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ติดต่อได้รวดเร็วตลอดเวลาเลยไม่เคยไม่ตอบเลยแบบว่าตอบไวตลอดแบบรู้สึกขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ถึงแม้กระทั่งว่าแบบ ได้เข้าเรียนแล้วบินมาแล้วอย่างเงี้ยก็ยังมีติดต่อสอบถามว่าการเป็นอยู่เราเป็นยังไงโอเคไหม happy กับสิ่งที่เลือกเรียนไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ยังคงคอยแบบดูแลกันตลอดก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปทำ เนี่ยให้เป็นเลขาเขาเนี่ยแหละค่ะซื้อมาไว้ในปั๊มน้ำมัน แล้วก็เลยทำให้เหมือนธุรกิจมันไปต่อได้แล้วก็ยังขายต่อได้ แบบ vision ดีมากอะคือเขารู้สึกว่าแบบเออขายได้เงี้ยเขาแค่ต้องหาที่ลงซึ่งมันเป็นบริษัทน้ำมันอยู่แล้วอะเขาก็มีปั๊มน้ำมันของเขาอยู่แล้วเขาก็แค่เอามาลงอย่างเงี้ย
มันก็เลยเหมือนจะไม่ได้มีอาหาร ชาติเขาจริงๆจังๆใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ เออเนี่ยลืมบอกอีกอย่างคือถ้ามาเมลเบิร์นก็ไม่ต้องกลัวอดตายนะ <chuckles> Asian แบบฉ่ำมาก
จริง
เพราะว่ามีเพื่อนบินมาหาจากเป็นแอร์อยู่แถบยุโรปอะค่ะ
อืม
เขาก็แบบเออจะเอาอะไรไหมจากไทยอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็คือไม่ฝากอาหารเลยสักอย่างนะเพื่อนก็งงมากว่าแบบทำไมไม่มีฝากแบบน้ำพริกหรืออะไรอย่างเงี้ยของไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือพอเพื่อนมาถึงเมลเบิร์นอะเพื่อนบอกอ๋อรู้แล้ว อือหือไชน่าทาวน์ร้านเกาหลีร้านญี่ปุ่นร้านไทยร้านไทยเยอะมากอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนบอกว่าแถบยุโรปอะคือไม่มีอย่างนั้นเลยคือถ้าสมมติไปเรียนอังกฤษอะไรแบบนั้นมันก็จะแบบน้อยกว่า
อืมค่ะ
อืมใช่ค่ะ ก็เลยแบบโอเคหน่อยอันนี้พี่ๆคือมาแค่ทำงานเลยเหรอคะ
แต่ไม่แต่ไม่ได้รู้สึก ใช่แต่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องปรับตัวยากใช่ปะอยู่ที่นี่
ไม่แต่ว่าส่วนตัวคือไม่เข้าออกออสอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าไปแบบอีกเมืองหนึ่งไปเพิร์ธค่ะ
อ๋อ
ใช่ เขาแบบมาเที่ยวเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
ใช่แล้วก็เลยเบื่อเพิร์ธก็เลยตัดสินใจมาเรียนเมลเบิร์น <chuckles> แต่ว่าเหมือนภาพรวมมันก็คล้ายๆกันอะแบบ
อืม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 
คนเขาก็น่ารักใจดี
แล้วก็อันนี้ทำวีซ่าอยู่ต่อ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะสมัคร485ต่อ
อืม
ใช่ก็โอเค
เพราะเรามีงานรองรับแล้วด้วยเลย
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ทำอีกบริษัทหนึ่งอยู่
อืม
เพราะว่าบริษัทนั้นคือเมย์ทำแค่
อืม
summer นั้น
อืม
แล้วก็แบบโฟกัสเรียนก่อน <chuckles> มันเหนื่อยมาก
มันเรียนหนักใช่ไหม
full time study กับ full time งานด้วยกันไม่ได้ ก็ไปบอกบอสตรงๆว่าแบบถ้าเรา
อืมอืมอืม
full time study ปุ๊บอะแบบเปิดเทอมปุ๊บอะกลัวงานหลุดนะอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
แบบเออมันก็ไม่แฟร์กับ you พูดกันตรงๆเขาก็บอกไม่เป็นไรก็กลับไปตั้งใจเรียนอืมใช่ก็จากกันด้วยดี
อืม อืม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 
ก็โอเค
แต่งานก็ยังอยู่ที่เมลเบิร์นเนาะที่เราจะต่ออืม
ใช่ค่ะงานยังอยู่ที่เมลเบิร์นแต่ว่าก็เดี๋ยวดูๆค่ะถ้ามันมีดีกว่าเราก็ไป
ไปไหน
คนไทยแท้เป็นอย่างนี้ค่ะ
<chuckles> เรื่อยๆหาเรื่อยๆใช่แบบออฟฟิศที่อยู่ก็น่ารักบอสก็น่ารักคือเมย์ชอบตรงที่เขาให้โอกาสนักเรียนอะ
อืมอืม
อืมคือเมย์ทำงานกับเขาในเทอมสุดท้ายอะเริ่ม ตั้งแต่ปิดเทอมก่อนเข้าเทอมสุดท้ายแล้วเขาก็เข้าใจสถานการณ์เราทุกอย่างพอเป็น student อะทำงานได้แค่48ชั่วโมง fortnight นะนู่นนี่นั่นเขาเข้าใจหมดเลย แล้วก็อาจารย์เราก็จะมีแบบสลับตารางเรียนบ้างใช่ปะแบบอยู่ๆแบบนักเรียนไม่เรียนวันพฤหัสนะมาเรียนวันศุกร์แทนอย่างเงี้ยมันก็ไปชนตารางงานเราไงแต่ว่าอาจารย์
อ๋อ
ที่บริษัทเขาโอเคหมดเลย ก็โอเคก็ take day off ไปเรียนไปอะไร แบบก็เลยรู้สึกโอเคตรงเนี้ยว่าเออเขาช่วยเหลือเราให้เราเรียนจบไปด้วยทำงานไปด้วยกับเขามาได้อะ
อืม อืมอืม อืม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 
ก็อยู่โอเค
การเป็นอยู่ที่นี่ก็คือโอเคอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ชินแล้วด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ยอมรับว่าถ้างานออฟฟิศเราเป็นนักเรียนอะยากนะ
อืม อืม
เมย์แบบโชคดีจริงๆได้แบบ
อืมอืม
work reference ด้วยแล้วก็ประสบการณ์ที่มีมัน
อื ม
match พอดีด้วย คนในตำแหน่งนั้นลาออกพอดีด้วยอะไรแบบเนี้ยมันแบบจังหวะหลายๆอย่างใช่
อ๋อ อื มๆๆๆๆ ก็เหมือนเผื่อเราหลายคนก็แบบจังหวะจะได้งานก็คือมีคนออกพอดี
ใช่ค่ะ
ก็โชคดีมากเหมือนกันเนาะอืม
อืมเขาแบบต้องการคน
อืมๆๆคือเขาก็ยังต้องการคนอยู่แหละแต่ด้วยความที่มันยากก็อาจจะแบบว่าดวงจังหวะอาจจะยังไม่ได้อย่างงี้ใช่ไหม
ได้ค่ะ ใช่ค่ะหรือถ้าเขาเห็นว่าวีซานักเรียนแบบใกล้หมดอายุอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ค่อยอยากเสียเวลา train พนักงาน
อื
ก็มี
ม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราต่อ485แบบนี้ก็คือชิลเลย
ใช่
อืมแล้วเขามีการันตีหลังจากนั้นของเราไหมคะ
เออไม่แน่ใจค่ะเพราะว่า Supply Chain ที่เมย์เรียนที่จริงอะมันไม่ได้ PR ต่อ
อืม
แต่เดี๋ยวก็จะมีแบบปรึกษาพวกlegal advice อะไรเงี้ยว่าเราจะไปทางไหนได้อืมื
อ
เพราะว่ามันก็มีประสบการณ์ที่เป็นเลขาผู้บริหารอะมันก็มีแต่เราต้องย้ายไป
ม
regional เราต้องย้ายไปหานายจ้างใน
อ๋อ
regional
เพิร์ธ
ใช่แล้วมันก็ต้องอ้อมนิดนึงเพิร์ธก็ยังไม่ regional นะ
อ้าวเหรอ
มันต้องแบบบางส่วนของเพิร์ธถึงจะ regional อย่างที่จริงในเมลเบิร์นน่ะแค่ออกไปจีลองก็
อ๋อ
regional แล้วค่ะ
อ๋อ
แต่จีลองมันไม่น่ามีออฟฟิศอะมันน่าจะแบบ
อืมก็คิดเหมือน
ตากอากาศแบบทะเลทะเลอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อือๆๆๆๆๆ
ก็แบบอนาคตก็ค่อยว่ากัน
ตอนนี้ 485โอเคแล้ว
ส่ง ส่งงานจบก็ดีใจที่สุดแล้ว
คอนเกรสค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่างงี้ก็ต้องกลับมารับปริญญาก่อน ช่วงนี้
อืมคือที่จริงเขามีให้เลือกรับ August ได้ค่ะแต่ว่าเมย์ก็จะ
อ๋อ
push ไปจนถึงแบบธันวาค่อยรับมันมีอีกรอบหนึ่ง
อืมๆๆ อ๋อ
ก็คือจะรับรอบไหนก็ได้หรือว่าถ้าเราอยากจะเก็บไว้ก่อนอะเก็บโควตาไว้
อือๆๆ
แล้วกลับไทยไปเลยนะแล้วอีก 5ปีอะจะกลับมารับอย่างเงี้ยก็แค่บอกมหาลัยให้เขาออก
อืม
invitation ได้ visitor visa กลับมารับได้
อื ม
เหมือนกันใช่ค่ะ
อืมก็ดีนะมีทางเลือกอืม
อืมก็ดีตอนแรกนึกว่าเขาจะบังคับให้แบบรับก่อนที่เราจะกลับไทยหรือแบบก่อนวีซ่าจะหมดอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้เขาก็ให้เลือกได้
เลย อือๆๆๆ อืม
ก็ดีนะ ถือว่าเก็บประสบการณ์ต่อไปเพราะนี่เดือน5แหละ
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
นี่สัมหลายคนไหมคะเนี่ย
วันนี้เราคนสุดท้ายพอดี
โอเคค่ะ แถมมีรถไฟผ่านบนหัวเลยด้วยอะค่ะก็โอเค
อือๆๆๆๆ
หมายถึงว่าที่มหาลัยก็คือถึงเลยก็ดีนะ
ถึงเลยถึงเลยจริงๆแบบอยู่ตรงกลางเป็นส่วนหนึ่งของมหาลัยอะสถานี
อื
อืมใช่
ม
ก็คือถ้าจะอยู่เมืองหรือจะไปอยู่โซนอื่นแล้วก็แค่แบบติด
เดินทางสะดวก
train อะแล้วว่า train มาก็ได้
Train รอบหนึ่งแพงไหมคะ
ประมาณ$5ค่ะตอนเนี้ย
5 ดอล
อืม ถ้าเป็นเด็กปอตรีได้ส่วนลด
อืม
ใช่แต่ปอโทเขาไม่ให้อะเสียใจ
ไม่ได้
<chuckles> เสียใจมากก็ไม่เข้าใจแต่เขาคิดว่าน่าจะแบบเหมือนทำงานแล้วด้วยอะไรเงี้ยเขาคง assume ว่าทำงาน
อืม
แต่ว่าปอโทส่วนใหญ่ก็แบบก็นักเรียนอะเออใช่ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น international อะไรเงี้ย
อืม
แต่เมย์คิดว่าเขาน่าจะไปคิดถึงพวก local ที่แบบทำงานด้วยมากกว่า
อืม
ก็ถูกต้อง
อา แล้วพี่ๆไม่มีแบบแผนเที่ยวเหรอคะ
มีอาจจะได้